ความยาวของสายไม่เท่ากันก็คือผมหลายคือแรงไงคือขวดในที่ว่าล้นกายน้ำลงช้าขวดในที่ว่า น้ำคาดกายลงเร็วความยาวของสายมันก็เลยไม่เท่ากัน อ่าคิดหายเลยต่อที่ว่าเข้ามานี่ขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วมาแบ่งหยิบสี่หัวเป็นหัวขนาดเท่านี้ ก็เนี่ยครับวิธีก็ประมาณนี้ผมก็ ใช้ วิธีในการ หลายความยาวของสาย ก็คือขวดในที่ว่า น้ำลงเร็วเกินไปผมก็ขยับสายให้มันยาวขึ้นขวดในที่น้ำลงช้าก็ขยับสายให้สั้นเพื่อให้น้ำลงเร็ว อันนี้ก็ใช้วิธีบานๆครับไม่ได้ไม่ได้มาก ส่วนตัวนี้ก็คือเนี่ยครับประมาณนี้เลยราคาระดับกับพยายามมาระดับก็คือโอเคครับ ไอ้ช่วงตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าของหมดเดี๋ยวอันนี้รอของก่อน อันนี้ครับปัญหาก็คือประมาณนี้เลยนี่ที่ว่าต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ อันนี้แบบนี้ก็ใช้ได้นะไม่ได้บอกว่าผิดยำเรา แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครสะดวกแบบไหนแบบไหนผมสะดวกแบบนี้แต่ว่า